จากสถานการณ์น้ำท่วมนะครับผม พายุ โนรู ทำให้ ศูนย์ราชการครับผมท่วม ครับผมก็ หนีขึ้นมาบนแผ่นเหล็กนะครับผมสี่ห้าชั้นนะครับ ก็สามชั่วโมงแล้วครับผม สามชั่วโมงแล้ว น้ำท่วม เนี่ยครับผมสองฝั่งเลย สองฝั่งเลย จนถึงด้านหลังนะ โน่นครับ มิดเลยอันนี้ในรอบ สิบยี่สิบ ปีนะครับศูนย์ราชการรังสิตดอนเมือง ท่วมเละ ครับผมตรงนี้ก็ตรงรถไฟฟ้า ส่วนข้างบนคนก็รอ รอที่จะ รถเมล์นะครับผม รถเมล์ รอรถเมล์จะกลับบ้านคงอีกนาน กว่าจะได้กลับ น้ำมันท่วม เลยหาที่ยูเทิร์นไม่ได้ปากเกร็ด ปากเกร็ดก็ท่วมหมด อืมดับ <laughs> ยาวเลย ไม่มีใครลุยไปนะน่าจะ ประมาณเกือบ ห้าทุ่มเที่ยงคืนอ่ะผมว่านะกว่าน้ำจะยุบอ่ะเพราะไม่นั้นกลับบ้านไม่ได้หรอก ครับผมพายุโนรู จากนายทิพย์เทียนนะครับอันนี้ผมได้เหล็กนะครับผมขึ้นเหล็กมานะ เป็นเหล็กเกาะกลาง ก็ตอนแรกท่วมหนักเลย เกือบ เกือบไม่ทันแล้ว ก็ได้เหล็กได้ มีรถซีวิกจอดจมไปอยู่นะครับ โน่น นักศึกษารอ กลับบ้านกัน เนี่ยครับท่วมเป็นทะเลเลยกทม ศูนย์ราชการรังสิตปากเกร็ด อันนี้รถไฟฟ้า เรียบร้อย ต้องหาทางยูเทิร์นกลับนะครับ เพราะว่ามัน เอ่อลุยไปแถว เอ่อคลองประปาประชาชื่นเขาว่าท่วม สูงกว่าเอวนะครับถ้าสูงกว่าเอวก็ รถลาอะไรก็ไปกันไม่ได้แล้วครับ มอทรงมอไซค์ดับนะนี่ยังครึ่งล้อเลย นะครับคงน่าจะยาวอ่ะถึงบ้านกันห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งวันนี้ พายุ โนรู ครับผมซึ่ง ถล่มทางเวียดนามแล้วก็ลาว พม่ามาเมื่อวานนี้นะครับผมวันนี้ อ่าเคลื่อนเข้ามาสู่ ประเทศไทยครับผม เป็นน้ำทะเลเลยครับผม ไอไอที่จอดติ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 ดนั่นก็ ก็น้ำท่วมเข้าไปในในรถแล้วนะครับ เห็นไหมครับยาวสุดนู่นเลยนู่นนี่ไถมานี่ดับ รถดับ ผมก็ได้เหล็กช่วยชีวิต ครับนายทุเทียนครับ นักร้องและนักแต่งเพลงดังวงดนตรี The Flower Music Band ครับผม ยาวยาวไปครับงวดนี้ยาวไป ครับผม รถเมล์ลุยน้ำนะครับเนี่ย โอ้รถเมล์ลุยน้ำทีก็เป็นคลื่นมานะฮะ เห็นไหมเพื่อนๆโอ้ ผมก็เปียกเลยเหมือนกันเนี่ย ผมก็เปียกเลย แต่ออกมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดู สามสิบห้าสิบปีมีครั้งหนึ่งนะครับพายุ โนรู พายุโนรู ครับเพื่อนๆแล้วมันจะตกอีกรอบหนึ่งนี่ตายหานะครับสามสี่ทุ่มเนี่ย ผมว่า แบงคอก แบงคอกมีเรือวิ่งแน่นอนครับ มีเรือเหมือนสมัยก่อนอุ้ยล้มเออล้มอะไรตรงนั้นอะ ล้มตรงยูเทิร์น ล้มล้มล้ม ถ้าตกมาอีกรอบหนึ่งคิดว่าคืนนี้ก็น่าจะ มีเรือหางยาวแล่นแน่นอนนะครับผม โอเคครับ